สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ค่ะก็สวัสดีค่ะแม่แม่ใจบุญนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้ก็ค่ะ ลงคลิปนะคะทำความสะอาดค่ะแม่แม่ให้แม่มะลิได้กินน้ำนะคะ วันนี้ ค่ะสายแล้วนะคะเพิ่งมาลงคลิปค่ะ ค่ะยังไปตัดหญ้ามานะคะ ค่ะพ่อควานก็เก็บกวาดทำความสะอาดนะคะแม่แม่ค่ะเราก็อยู่ค่ะมาค่ะมาพักอยู่ที่นี่นะคะ ให้แม่มะลิได้มีเพื่อนๆนะคะแม่แม่ ค่ะก็ได้มีเพื่อนๆได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ ค่ะนู่นก็เป็นค่ะช้างเพศผู้นะคะ ค่ะก็ค่ะให้ค่ะน้องมะลิได้รู้จักนะคะ ค่ะก็พา ให้ได้คุ้นเคยค่ะแม่แม่อยู่เชือกเดียวนะคะ ก็เหงานะคะ ค่ะแม่มะลิก็อยู่เชือกเดียวนี่ก็เหงาเลย ค่ะก็อยากให้รู้จักเพื่อนๆนะคะโน่นก็เป็นค่ะ เพื่อนๆน้องช้างด้วยกันนะคะ ผูกที่โน่นนะคะ ค่ะก็ช่วงนี้ฝนไม่ตกค่ะแม่ๆก็พา ค่ะก็ฝนไม่ตกนะคะพาแม่มะลิมาอยู่ค่ะ เล่นค่ะกับเพื่อนๆเขานะคะ เขาจะได้ไม่เหงาค่ะ ค่ะถ้าหน้าฝนก็คงมาไม่ได้นะคะ ไม่มีที่พักค่ะ ค่ะแม่มะลิก็อยู่เปียกฝนก็ไม่อยากให้อยู่นะคะ น้องก็เป็น ค่ะภูมิแพ้ด้วยนะคะ ค่ะก็ถ้าเป็นหน้าฝนนี่อยู่ไม่ได้นะคะ ก็ช่วงนี้ฝนไม่ตกค่ะ ก็อยากพาค่ะแม่มะลินะคะได้ค่ะเดินค่ะเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็ค่ะมาให้เขาได้มีเพื่อนๆกับเขานะคะ ค่ะอยากให้น้องได้มีเพื่อนๆกับเขาบ้าง ค่ะน้องจะได้รู้นะคะ ค่ะจะได้ไม่เหงาค่ะแม่แม่ค่ะไปที่ไหนเขาก็จะได้ค่ะ ไม่เหงาแล้วก็ไม่กลัวนะคะ ค่ะก็อยู่แต่เชือกเดียวนะคะ อยู่ไกลค่ะแม่แม่ ค่ะก็อยู่ไกลจากค่ะที่บ้านเลยนะคะ ค่ะมาก็ไกลเช่นกันนะคะ ก็เลยมาพัก ค่ะอยู่นะคะกับค่ะน้องช้างนะคะ ค่ะก็ได้มาพักอยู่กับน้องช้างที่นี่นะคะ ค่ะน้องขวัญจะมือมอนหงะ ฮะ เหาะตูนมือมอน เหาะตูนจะมือมอน ค่ะก็มาพักอยู่ที่นี่นะคะ ให้เขาได้ ค่ะก็มาอยู่ใกล้ๆน้องโชคชัยค่ะ ให้เขาได้รู้จักกันค่ะ แล้วก็น้องอีกหลายเชือกเลยนะคะ ค่ะได้เห็นนะได้มีว่าเออน้องยังมีเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่โน่นก็ไม่มีเพื่อนค่ะแม่แม่ค่ะอยู่เชือกเดียว สงสารค่ะกลัว กลัวแม่มะลิเหงานะคะ ค่ะกลัวแม่มะลิเหงา อยู่ที่นี่ยังมีเพื่อนๆค่ะได้เห็นเพื่อนๆเดินไปเดินมาทักทายกันนะคะ ค่ะได้มีเพื่อนๆได้ทักทายกันค่ะนู่นก็หลายเชือกเลยนะคะที่ผูกไว้นะคะ ค่ะหลายเชือก ค่ะแม่มะลิก็ค่ะเป็นค่ะช้างตกงานนะคะเราก็ตกงานมาจากเกาะสมุยนะคะแม่ๆค่ะก็ตกงานมาจากเกาะสมุยก็ยังว่านะคะยังลำบากนะคะหลายๆอย่าง ค่ะยิ่งน้องค่ะเป็นค่ะภูมิแพ้นะคะเป็นตุ่มนะคะ ก็มันก็หลายๆอย่างเลยนะคะแม่ๆบางครั้งก็ยังลำบาก ค่ะเรื่องหญ้าบ้างนะคะ ค่ะก็ได้แต่โอ้ยโอ้น้อง ตื่นเลย ตกใจ ค่ะน้องช้างที่นู่นนะคะปลุกกันตื่นเลย โอ้ยตกใจ ค่ะก็ลำบากหลายๆอย่างเมื่อกี้ตกใจค่ะแม่ๆตกใจก็ปลุกกันอยู่ที่นู่น ค่ะลำบากหลายๆอย่างค่ะเรื่องหญ้านะคะ ก็ ค่ะก็บางทีก็ได้ไลฟ์สดนะคะแม่ๆได้ไลฟ์สดผลไม้ค่ะให้น้องได้ทานด้วยนะคะ ค่ะก็ถ้ามีแม่ๆใจบุญค่ะแวะเมตตาก็เรียนเชิญได้นะคะ
ฮะ เออเออ เออไปนอเฮ้ย ไปนอเฮ้ย
ก็ควานก็ทำความสะอาดนะคะ จุดไฟค่ะ ค่ะก็มาพักอยู่นี่ก็ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะ สามสี่ วันนี้แล้วค่ะบางทีก็ค่ะ <coughs> สงสารแกค่ะแม่ๆอยากให้มีเพื่อนๆนะคะ ค่ะยิ่งน้องค่ะอยู่เชือกเดียว ไม่มีเพื่อนก็เห็นแกยืนนะคะ อยู่เชือกเดียวไม่มีเพื่อนกับเขาก็สงสารค่ะแม่ๆ ค่ะก็ค่ะมี หลานๆก็เลยอยากให้พาน้องมาอยู่ได้รู้จักเพื่อนๆบ้างได้จะได้ไม่เหงา ให้เขาได้คุ้นเคยช้างหลายๆเชือกนะคะ ค่ะ ค่ะถ้าเป็นหน้าฝนนี่มาอยู่ไม่ได้เลยนะคะ เปียกนะคะ แฉะนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี้แฉะเลย ค่ะ แม่มะลิก็ยังเป็นตุ่มเต็มตัวอยู่นะคะ แม่ๆ ก็อยู่ที่นี่ก็บางทีค่ะ ถ้าคุณหมอค่ะ ท่านมาเราก็ค่ะ จะพานะคะ แม่มะลินะคะ ไปพบคุณหมอเช่นกันนะคะ อยู่ใกล้คุณหมอค่ะ บางทีคุณหมอมาเราก็ค่ะ ได้พาน้องนะคะ ไปพบได้ฉีดยาอีกครั้งนะคะ ค่ะ ช่วงนั้นก็หยุดไปก็หลายเดือนนะคะ ก็ประมาณสามเดือนค่ะ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ ที่หยุดไป เพราะน้องก็ฉีดยาครบเข็มแล้วนะคะ ค่ะ ก็เลยเว้นก่อนนะคะ เว้น ค่ะ นี่ก็ถ้าคุณหมอค่ะ ท่านมานะคะ คุณหมอลงกรณ์มาก็จะให้ค่ะ น้องได้ฉีดยาอีกครั้งนะคะ ค่ะ อยู่ที่นี่ก็ค่ะ ถือว่าอยู่ใกล้นะคะ ว่าคุณหมอมาเราก็จะได้รู้กับเขาบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะได้ค่ะ ให้น้องได้ฉีดยา ค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าคุณหมอจะมาวันไหนอีกนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ค่ะ ที่คอมเมนต์มาให้ค่ะ ความเป็นห่วงนะคะ ค่ะ แม่มะลิก็ยังรักษาไปเรื่อยๆค่ะ แม่แม่ยังรักษาไปเรื่อยๆ ค่ะ น้องก็อยู่กันในนมอน อยู่กันมาเนนมอน ค่ะ ตุ่มข้างหลังน้องก็ยังเป็นค่ะ เต็มเลยนะคะ ยังเป็นผื่นอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกตุ่มอะไรค่ะ แม่แม่อยากให้น้องหายนะคะ ค่ะ ก็ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดให้ค่ะ น้องเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็ต้องทำความสะอาดให้แกเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ ตรงคอนี่แหละค่ะ เป็นหนักเลยนะคะ เป็นตุ่มแผ่นขึ้นเลยนะคะฮะเป็นไรมะลินี่ก็เป็นค่ะบ้านนะคะ กลุ่มหมู่บ้านช้างค่ะแม่แม่ค่ะ ก็หลายเชือกนะคะ ที่ผูกไว้อยู่ที่โน่นนะคะ หลายเชือกค่ะ ก็มาอยู่ใกล้ๆศูนย์ครุฑนะคะ ค่ะ ก็ดีใจเหมือนกันค่ะแม่ๆที่ได้มาอยู่ใกล้ๆนะคะ มาพักให้เขาได้รู้จักเพื่อนๆ แล้วก็คุ้นเคยกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ น้องก็จะได้ไม่เหงานะคะค่ะ ก็ดีเวลาคุณหมอมาเราก็จะได้รู้ รู้ทันเหตุการณ์ค่ะแม่ๆ ค่ะนู่นก็เป็นน้องช้างหลายเชือกเลยนะคะ ที่ผูกไว้นะคะ ค่ะก็เพิ่งได้ ลงคลิปวันนี้ค่ะแม่แม่ค่ะเพิ่งได้ลงคลิปวันนี้นะคะค่ะยังไงก็ฝากแม่มะลิด้วยนะคะแม่แม่ใจบุญค่ะหรือค่ะพ่อพ่อใจบุญนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ค่ะเมตตาค่ะช่วยอุดหนุนช่องเล็กๆด้วยนะคะ ก็มาผูกใกล้ๆค่ะช้างงาตัวผู้ด้วยนะคะ ให้เขาลูก ให้เขาคุ้นเคยค่ะแม่ๆคุ้นเคยหลายๆเชือกเขาจะได้รู้จักกันเขาก็จะได้คุ้นเคยว่าเขายังมีเพื่อนนะคะอยู่ที่บ้านนะคะแม่มะลิมีบ้านค่ะแม่ๆค่ะแม่มะลิก็มีบ้านค่ะแต่ก็ห่างไกลผู้คนค่ะแม่ๆค่ะ ค่ะก็ช่วงหน้าฝนค่ะก็ค่ะไปอยู่นะคะ ค่ะก็อยู่ที่นี่ก็มีร่มไม้ก็มีค่ะไม่มันไม่แฉะนะคะแม่อยู่ที่นี่ไม่แฉะก็ ค่ะเขาก็ดีใจนะคะที่ค่ะได้มาเห็นเพื่อนๆมาวันแรกนี่ดีใจใหญ่เลยค่ะที่เห็นเพื่อนๆนะคะ ค่ะน้องช้างหลายๆเชือกเลยนะคะ ค่ะนุ่นก็มีน้องช้างค่ะดีใจนะคะมาลำแรกโอ้ยดีใจค่ะแม่ควานบอกโอ้ถึงว่าสิแม่มะลิถึงไม่เหงานะคะแต่ก่อนอยู่เชือกเดียวนี่เหงานะคะแม่แม่อยู่ค่ะที่มองเห็นนี่ยืน มองเลยนะคะมอง ค่ะยังผิดสังเกตว่าแม่มะลิเป็นอะไรเนาะ ค่ะยืนเหงาพอมาเห็นเพื่อนๆนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ มีความสุขหรือ ค่ะมีความสุขร้องใส่กันนะคะแม่ๆค่ะเห็นเพื่อนๆนะคะค่ะนี่ก็ค่ะเป็นวิถีนะคะน้องช้างทุกเชือกค่ะที่เขามาเห็นกันค่ะก็ไม่ได้ลงคลิปตรงนั้นให้เห็นเลยค่ะแม่ๆค่ะวันนั้นแบตหมดนะคะรีบพาแม่มะลิมา ค่ะ แต่ก็ได้เห็นน้องได้ค่ะดีใจก็แม่ควานก็พ่อควานก็มีความสุขนะคะ ค่ะก็ได้มัดผูกค่ะน้องค่ะอีกน้องอีกเชือกนี่ค่ะช้างงานะคะ ค่ะก็เป็นตกมันนะคะยังไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ค่ะถ้าให้อาหารก็โยนให้ได้นะคะ ให้อาหารนี้คือโยนให้ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากแม่แม่ใจบุญค่ะหรือค่ะพ่อพ่อใจบุญด้วยนะคะ ค่ะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะทุกท่านนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิด้วยนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะฝากแม่มะลิค่ะ Elephant ด้วยนะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอจบคลิปนะคะ